นะคะและในค่ำคืนนี้นะคะเชื่อว่าเป็นช่วงที่ทุกๆท่านรอคอยอย่างเช่นเดียวกันนะคะรอคอยอย่างแน่นอนนะคะตอนนี้นะคะขอให้เช็คไมค์ของทุกท่านก่อนนะปิดแล้วหรือยังนะคะเพื่อนะคะจะได้พบกับผู้ก่อตั้งแอปพลิเคชัน moomall ของเรานะคะท่านอยู่กับเราตลอดการร่วมฟังข้อมูลตั้งแต่ต้นเลยนะคะเชื่อว่าวันนี้ท่านนะเห็นความสามัคคีและเห็นนะคะว่า moomall จะเติบโตไปเพราะพวกเราจะร่วมด้วยช่วยกันนะคะอ่าเมื่อปิดไมค์แล้วนะคะอยากให้ทุกท่านนะคะอ่านะคะเตรียมนะคะส่งหัวใจนะคะ บอกเลยว่านะคะวันนี้นะคะประธานผู้ก่อตั้งของเราให้เกียรตินะเข้ามาสร้างวิสัยทัศน์นะคะให้ความเชื่อมั่นว่าทำไมวันนี้เราต้องช่วยกันนะคะสร้าง moomall ให้เติบโตเชื่อว่าทุกๆท่านพร้อมแล้วนะใช่ไหมคะพร้อมมากๆเลย โอ้เชื่อมั่น love love นะคะสุดยอดเลยนะคะเดี๋ยวนะคะส่งหัวใจรัวๆนะคะต้อนรับประธานผู้ก่อตั้งนะคะคุณบุญชัยลิ่มอติบูลค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับอ่าถ้าเกิดได้ยินเสียงกันแล้ว เพราะว่าเราพูดคุยกันไม่ได้นะ เราได้แต่พิมพ์กันนะครับ ก็ถ้าเกิดใคร ที่ได้ยินเสียงผมแล้วเนอะก็ขอกดเลขเก้ามาหน่อยครับ ต่อจากท่านภัสสรเมื่อสักครู่นี้นะครับ พี่ภัสสรต้องขอบคุณมากเลยนะครับโหให้กำลังใจแล้วก็มา
ได้เนี่ย หนังสือเนี่ยใส่ไปอ่านมา
มาทำให้ทุกคนรู้สึก
ปิ๊กอะเขาเอามา
เชื่อมั่นในแพลตฟอร์ม moomall ของเรานะครับโอ้กดเลขเก้ากันมารัวๆเลยสวัสดีนะครับทุกคนนะครับ
เออเอามาจากหอหนังสือใช่ไหมเขายืมมามันเป็นหนังสือแบบการ์ตูนภาษาอังกฤษอะ เนี่ย
ก็สวัสดีวิทยากรก่อนหน้านี้ทุกท่านเลยนะครับ
จากร้อย
มีหลายท่านมากๆที่เ
หนังสือนะแม่
เออซื้อมาละอ่านแม่ไม่ว่าหรอกว่าซื้อจะมากองไว้
ข้ามาให้ความรู้แล้วก็ เดี๋ยวขออนุญาตช่วยปิดไมค์ด้วยนะครับ
ทั่ว
ใครที่เปิดไมค์อยู่นะ เราจะได้คุยกันชัดเจนนะครับ จะได้ไม่มีเสียงแทรก โอ้โห ขอบคุณมากเลยก้าวมารัวๆนะครับ ก็ตะกี้นี้ที่พูดถึงเนาะ ขอบคุณวิทยากรทุกท่านนะครับ ที่ ได้เข้ามาแสดงวิสัยทัศน์นะครับ แล้วก็เข้ามาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับ ที่อยู่ในห้องนี้นะว่า moomall ของเราเนี่ยทำให้ทุกคนสามารถสำเร็จแล้วก็จะสามารถเติบโตไปพร้อมกันได้ยังไงนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ วันนี้ผม ต้องต้องบอกเลยว่าขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติรอผมนะจนถึงช่วงสุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะเล่าให้ฟังว่า moomall ของเราเนี่ยที่มาที่ไปเป็นยังไงนะก็คือเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วนะครับ ปี สองพันสิบสอง ใช่ไหมครับ ช่วงนั้นเนี่ยจริงๆตัวผมเองเนี่ยทำงานอยู่ที่ประเทศจีนมาสิบกว่าปี
ไปเอาหูฟังแม่ไปอีกใช่ไหมเนี่ย
นะครับอ๋อตอนนี้รบกวนเดี๋ยวปิดไมค์ให้นิดนึงนะครับกำลังจะเล่าให้ฟังเนาะนะครับกำลังจะเข้าสู่เรื่องราวนะครับ ประวัติที่มาที่ไปของ moomall นะครับรบกวนทุกท่านช่วยปิดไมค์กันด้วยนะครับ เมื่อสิบปีที่แล้วนะช่วงนั้นเนี่ยจริงๆผมก็ยังทำงานอยู่ที่ประเทศจีนนะครับผมทำธุรกิจที่ประเทศจีนแล้วก็ได้บินไปบินมาอยู่ตลอดนะช่วงนั้นไม่มีโควิดจริงๆผมก็ไปมาเนี่ยบ่อยครั้งมากนะครับ ทีนี้มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่ผมกลับมานะแล้วก็คุณแม่ของผมนะครับก็มาชวนเนาะว่าเอ้ยมีเพื่อนของเขานะครับอยากจะมาเล่านะอยากจะมาเล่าเอ่อเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายให้ให้ฟังนะครับเพราะว่าคุณแม่เนี่ยก็อาจจะอายุเยอะแล้วนะครับอาจจะฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจก็เลยเรียกผมให้เข้ามาช่วยฟังด้วยนะครับวันนั้นนะได้มีโอกาสเข้าไปฟังเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าตัวผมเองคือผมเป็นคนที่เปิดใจรับ ทุกอย่างนะครับผมเป็นคนที่เปิดใจรับทุกอย่างเราต้องฟังก่อนนะคนที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยนะครับเราต้องเป็นผู้ฟังที่ดีนะครับเราฟังก่อนเรามาคิดวิเคราะห์นะครับว่า เหตุผลนะหรือว่ามีปัจจัยอะไรที่จะทำให้สิ่งสิ่งนั้นสำเร็จหรือไม่สำเร็จได้นะครับวันนั้นผมเปิดใจฟังนะครับหลายๆคนอาจจะ หรือว่าเพื่อนๆของหลายๆคนเนี่ยนะครับอาจจะมีความคิดไม่ดีหรือว่ามีความคิด ที่อาจจะคิดลบนะกับธุรกิจเครือข่ายนะครับแต่ผมเชื่อมั่นว่าทุกวันทุกทุกคนในที่นี้นะครับทุกท่านในที่นี้เนี่ยนะครับเป็นผู้ที่เปิดใจนะแล้วก็เป็นผู้ที่อย่างน้อยนะครับมีหนึ่งปัจจัยละที่สำคัญแน่นอนก็คือเป็นผู้ฟังที่ดีนะครับเราต้องคิดวิเคราะห์นะฟังเราค่อยไปคิดวิเคราะห์นะครับว่าเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่านะครับเมื่อสิบปีที่แล้วเมื่อผมได้ฟังเนี่ยนะผมต้องบอกว่าเฮ้ยผมชอบมากๆเลยนะ หลักการคิดของธุรกิจเครือข่ายนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วธุรกิจเครือข่ายเนี่ยอยู่คู่กับ คนเราเนี่ยมาเกือบร้อยปีแล้วนะนะครับมีอยู่มาหลายสิบปีมากๆแล้วนะครับ จุดเริ่มต้นเนี่ยก็คือการที่จะทำยังไงนะครับทำให้ทีมขายของบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับเติบโตได้โดยไม่จำเป็นต้องบริษัทไม่จำเป็นต้องไป นะไม่จำเป็นต้องไปจ้างทีมขายนะเพราะว่าจริงๆธุรกิจเครือข่ายเนี่ยรูปแบบนะครับเกิดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับที่ประเทศสหรัฐอเมริกามันกว้างใหญ่กว่าประเทศไทยเยอะเนาะมีหลายรัฐใช่ไหมครับทุกท่านคงจะทราบดีว่ามีหลายรัฐนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่บริษัทบริษัทหนึ่งจะไปเปิดนะบริษัททุกรัฐนะครับทุกที่เนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากนะครับเพราะฉะนั้นรูปแบบของธุรกิจเครือข่ายนะครับรูปแบบของการทำแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพื่อมันตอบโจทย์นี้นะครับ นะแล้วผ่านมาหลายสิบปีนะครับจนมาถึงทุกวันนี้เนี่ยจริงๆมันมีหลายๆอย่างที่เปลี่ยนไปนะครับรวมถึงเทคโนโลยีต่างๆที่เข้ามาด้วยนะครับผมต้องบอกว่าวันนั้นที่ผมได้ฟังเนี่ยผมชอบรูปแบบมากๆนะแต่เมื่อสิบปีที่แล้วต้องบอกอย่างนี้นะครับเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยทุกคนคงจำได้เนาะว่าเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยเครื่องมือนะในการทำออนไลน์นะครับยังไม่ยังคนยังเข้าไม่ถึงนะหรือว่าต้องบอกเลยว่าอย่าง Facebook นะครับหรือว่า Line หรือว่า Instagram เนี่ยนะเมื่อสิบปีที่แล้วมันยังไม่ได้รับความนิยม มากขนาดนี้นะครับแต่ทุกวันนี้นะต้องบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยนะครับเรามีเครื่องมือออนไลน์ต่างๆทุกคนนะครับประชากรประเทศไทยเนี่ยเจ็ดสิบล้านคนเนี่ยมีห้าสิบล้านคนแล้วนะที่มี Account นะครับที่มีบัญชีของ Facebook นะครับผมเชื่อว่าในที่นี้ทุกคนคงจะมีบัญชีของ Facebook นะครับเพราะฉะนั้นนะการเวลาที่ผ่านไปเนี่ยเราต้องทำนะครับเราต้องทำธุรกิจที่อยู่ในเทรนด์ถูกไหมครับเราต้องทำธุรกิจที่อยู่ในเทรนด์นะผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นน้ำมันใช่ไหมโอ้ทุกวันนี้นะใครที่อยากจะ ทำธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์นะครับต้องเริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ยในอนาคตเนี่ยรถยนต์แบบเผาเผาเชื้อเพลิงน้ำมันเนี่ยนะมันจะค่อยๆหายไปถูกไหมครับตอนนี้เราเห็นรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะในการทำธุรกิจเลือกทำธุรกิจอะไรอะไรก็ตามนะเราต้องดูเทรนด์ของโลกด้วยนะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับทุกคนนะเข้ามาร่วมอยู่ใน แพลตฟอร์ม moomall ของเรานะครับแพลตฟอร์ม moomall เนี่ยเราเป็นออนไลน์นะครับแต่แน่นอนว่าเราสามารถทำออฟไลน์ได้ด้วยนะครับแล้วแต่คนถนัดนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะเราเป็นแอปพลิเคชันนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนนะครับทุกคนต้องเข้าไปศึกษาดีๆนะครับว่าวิธีการใช้เป็นยังไงนะครับอ่ะทีนี้ผมอยากจะย้อนกลับมาพูดถึงนิดนึงนะครับตะกี้นี้ ท่านพัฒสอนนะครับพี่พัฒสอนเนี่ยได้พูดถึงว่าเฮ้ยแล้ว moomall ของเราจะยั่งยืนหรือเปล่าผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าหลายๆบริษัทที่เป็นบริษัทเครือข่ายนะครับทำไมทำแล้วทำได้ไม่นานต้องปิดตัวลงเพราะต้องบอกอย่างนี้ว่าเจ้าของคนทำเนี่ยไม่ได้เข้าใจจริงๆนะครับว่าหลักการคิดหลักการคำนวณเป็นยังไงแต่ตัวผมเองนะต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะ เนื่องจากว่ามีพื้นฐานความชอบคณิตศาสตร์มาเป็นพื้นฐานก่อนเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นผมชอบวิเคราะห์นะผมฟังมาเนี่ยผมจะไม่เชื่อทันทีนะครับผมต้องวิเคราะห์ก่อนว่าแผนนี้ดีหรือเปล่ามันจ่ายได้จริงหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำอยู่ปัจจุบันนี้นะครับเรานำนะต้องเข้าใจให้ดีนะครับว่าการที่เราเอาเงินมาจ่ายให้กับสมาชิกเอามาจ่ายให้กับเพเซอร์เนี่ยเอามาจากไหนใช่ไหมฮะสินค้าทุกสินค้านะครับสินค้าหรือบริการทุกชนิดนะครับจะมีค่าการตลาดอยู่ใช่ไหมเรารู้กันดีว่าสินค้าชนิดหนึ่งยกตัวอย่างอย่างเช่นสินค้าหนึ่งร้อยบาทนะครับต้นทุนการผลิตอาจจะอยู่ที่หกสิบบาทใช่ไหมครับบริษัทต้องมีกำไรใช่ไหมบริษัทอาจจะมีกำไรยี่สิบบาทนะครับอีกยี่สิบบาทเนี่ยต้องมีเผื่อไว้เป็นค่าการตลาดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คือ ส่วนที่ moomall นะครับขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการทุกท่านนะครับขอความร่วมมือว่ายังไงก็ตามเนี่ย ทุกสินค้าทุกบริการนะครับไม่ว่าจะมากจะน้อยต้องขอนะต้องขอค่าการตลาดมาแบ่งให้กับสมาชิกของ moomall นะครับนี่คือหลักการที่เราต้องนะหลักการที่เราต้องเข้าใจนะครับว่าเราเอาเงินที่ไหนมาจ่ายใช่ไหมแต่อย่างที่ผมบอกนะว่า ธุรกิจเครือข่ายหลายๆธุรกิจนะครับที่ผ่านมาเนี่ย เจ้าของอาจจะไม่มีความเข้าใจนะครับคนสร้างเนี่ยคนสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาอาจจะไม่มีความเข้าใจนะครับเชื่อคนนู้นเชื่อคนนี้นะครับบางทีเชื่อผู้นำระดับสูงที่เข้ามา ช่วยเหลือในเบื้องต้นนะครับ ทำให้ แผนการตลาดเนี่ยอาจจะมีการจ่ายเกินนะครับเมื่อจ่ายเกินเกิดอะไรขึ้นนะครับบริษัทไม่มีเงินที่จะสามารถจ่ายให้กับสมาชิกได้ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ต้องปิดตัวลงนะครับธุรกิจต้องทำให้ปิดตัวลงนะครับเพราะฉะนั้นนะmoomallผมเยอะสามารถยืนยันได้เลยว่าผมเป็นคนศึกษาแผนนี้เองผมเป็นคนผ่าแผนนี้เองนะครับเพราะฉะนั้นผมเข้าใจทุกกระบวนการนะครับว่า ธุรกิจmoomallของเรานะครับmoomallของเราเนี่ยจะยั่งยืนและไม่มี ทางที่เราจะจ่ายเกินได้นะครับแน่นอนว่าแผนอาจจะไม่หวือหวานะหลายคนชอบเปรียบเทียบนะว่าโอ้ยดูบริษัทนู้นบริษัทนี้ดิแผนเขาหวือหวาแต่ผมถามหน่อยนะผมถามหน่อยว่าคุณอยากได้หวือหวาได้รายได้มา สองถึงสาม เดือนแล้วบริษัทปิดตัวลงหรืออยากจะทำยาวๆนะครับเพราะว่าทุกคนในที่นี้ผมเชื่อมั่นเลยนะครับว่าเราต้องการ passive income ถูกไหมครับเราต้องการที่เราในช่วงแรกเนอะอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับทำงานอยู่ปีสองปีสามปีนะครับและหลังจากนั้นเราสามารถนะครับปล่อยปล่อยพวงมาลัยได้ใช่ไหมเราต้องการความมั่นคงที่อยู่ได้อย่างยั่งยืนนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าแผนของmoomallเนอะอาจจะไม่ได้หวือหวาหวือหวามากอย่างบริษัทอื่นๆนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่าเป็นแผนที่สามารถทำได้ยั่งยืนแน่นอนนะครับอ่ะนะสิ่งที่ผมอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่า แพลตฟอร์มmoomallของเรานะครับเนื่องจากว่านะเนื่องจากว่าเราเป็นแพลตฟอร์มเปิด ใช่ไหมครับเมื่อสักครู่นี้อย่างที่ พี่พัฒสอนนะครับพูดถึงนะครับว่ามีน้ำ alkaline ใช่ไหมmoomallเราไม่ได้เป็น แพลตฟอร์มนะหรือว่าเราไม่ใช่เป็นบริษัทขายตรงนะครับที่เรามีสินค้าของตัวเราเองใช่ไหมแน่นอนว่าตอนนี้เรามีพัฒนาสินค้าขึ้นมาบางตัวนะครับเพื่อเป็นตัวอย่างนะผมต้องยืนยันคำนี้นะครับเพื่อเป็นตัวอย่างนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้กับผู้ประกอบการอื่นๆที่จะเข้ามาร่วมเป็น partner กับmoomallเนี่ยว่าอย่างน้อยนะคุณต้องทำ standard นะครับต้องทำรูปต้องทำรายละเอียดสินค้าให้ได้มาตรฐาน อย่าง สินค้าแบบที่เรากำลังทำอยู่นะครับเพราะนั้นนะครับเราเป็นแพลตฟอร์มเปิดนะเราเป็นแพลตฟอร์มเปิดนะครับเราไม่มีขีดจำกัดถูกไหมเราโตได้แบบไม่มีเพดานเราโตได้แบบไม่มีขีดจำกัดใช่ไหมครับเราไม่ได้ จำเป็นจะต้องมีแค่สินค้าใช่ไหมสินค้าที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะหรือความงามเท่านั้นนะทุกคนได้เห็นแล้วว่าเรามีของกินนะมีผลไม้ใช่ไหมมี voucher ที่คุณสามารถเอาไปซื้อของใน Lazada หรือว่าไปทานอาหารร้านที่คุณคุ้นเคยได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น moomall เป็นแพลตฟอร์มเปิดนะครับที่เราสามารถโตได้อย่างไม่จำกัดนี่คือสิ่งที่แตกต่างเลยนะนี่คือสิ่งที่แตกต่างเลยนะแต่อย่างไรก็ตามนะครับแต่อย่างไรก็ตามทุกคนผมขอให้นะครับเราต้องมีโฟกัสนะครับว่าและเมื่อเราจะไปแนะนำเพื่อนเนี่ยเราจะใช้สินค้าตัวไหนดีถูกไหมเราจะใช้สินค้าตัวไหนดีนะครับทุกคนนะต้องชัดเจนนะครับว่าอ่าไม่ว่า moomall จะมีสินค้าเป็นหมื่นเป็นแสนรายการก็ตามเนี่ยนะแต่นะขอให้ทุกคนนะครับมีโฟกัสสินค้าที่เป็นสินค้า Hero Product หรือว่าสินค้าอ่าที่เราสามารถนำไปเปิดใจ ของเราเองนะครับทำยังไงใช่ไหมเราใช้ตัวไหนใช้แล้วดีนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้า ของผู้ประกอบการที่เข้ามาร่วมกับ moomall ก็ตามนะครับหรือว่าจะเป็นนะสินค้าที่ moomall ทำขึ้นมาก็ตามนะครับเป็นตัวไหนก็ได้ทั้งนั้นแต่ขอให้นะแต่ขอให้ทุกคนนะครับใช้เองนะใช้เองเราจะได้มี story ใช่ไหมเราจะได้มีเรื่องราวนะว่าเราใช้ดีเรากินดีใช่ไหมเมื่อสักครู่นี้อย่างที่พี่ประสอนพูดถึงนะครับน้ำอัลคาไลน์ใช่ไหมพี่ประสอนเองนะเป็นโควิดใช่ไหมครับแล้วก็มีมี โรคเบาหวานนะครับที่ เป็นอยู่เนี่ยแล้วก็ทานน้ำอัลคาไลน์แล้วดีใช่ไหมครับเนี่ยมี story พอมาเล่าแล้วคนที่มีอาการแบบนี้เหมือนกันนะครับก็สามารถ เข้าถึงได้ง่ายใช่ไหมหรือว่าถ้าบางคนใช่ไหมครับทานคอลลาเจนแล้วดีใช่ไหมหรือว่าทานตัวดีท็อกซ์แล้วดีนะเรามี hero product ของตัวเองนะเพื่อที่เราจะไปบอกต่อได้อย่างง่ายดายนะครับนี่เป็นสิ่งที่นะสิ่งที่ผมอยากจะฝากเอาไว้ให้ทุกคนนะครับให้ทุกคนคิดถึงนะว่านี่คือวิธีการที่จะทำให้เราสามารถนะชักชวนเพื่อนฝูงนะครับหรือคนที่เราเรารู้จักเนี่ยเข้ามาร่วมกับ moomall ได้ง่ายนะครับและแน่นอนว่านะตัวอื่นๆไม่ว่าจะเป็นนะครับเซ็นทรัลก็ตามนะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเซ็นทรัลแบบ Department ไม่ใช่แค่ Department Store อย่างเดียวนะทุกอย่างที่อยู่ในเครือเซ็นทรัลเนี่ยก็จะมาร่วมกับ moomall แล้วแล้วก็ยังมีข่าวดีมากกว่านั้นอีกนะแต่ขออุบอิบไว้ก่อนนะครับยังไม่พูดถึงนะ นะครับ ตัวอื่นๆเหล่านั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารบาร์บีคอนบาร์ไอ พิซซ่าฮัทนะครับหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยพวกนั้นนะถือว่าเป็นส่วนเสริมที่เราสามารถนำไปเปิดใจได้ยิ่งง่ายขึ้นเข้าไปอีกนะครับแต่อย่าลืมว่านะสกีที่ผมฝากไว้นะครับอย่าลืมว่าเราต้องมี Hero Product เราต้องมีโฟกัสนะครับสินค้าของตัวเองนะครับ นะ ทีนี้ผมต้องเล่าให้ฟังว่าตัวผมเองเนี่ยเรามอง moomall ในอนาคตเป็นยังไง ครับเรามอง moomall ในอนาคตเป็นยังไงนะผมต้องบอกอย่างนี้ตัวผมเองนะ จริงๆแล้วเนี่ยตัวผมเองไม่ค่อยเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมเท่าไหร่นะแต่ว่าตัวผมเองเนี่ยอยากจะนะครับอยากจะทำเพื่อสังคมนะครับอยากจะทำเพื่อประเทศไทยอยากจะทำเพื่อคนไทยให้ทุกคนเนี่ยมีรายได้นะครับให้ทุกคนอยู่ดีกินดีนะครับเพราะฉะนั้นเรามอง moomall นะตัวผมเองมอง moomall เป็นอะไรเรามองว่า moomall เป็นเวทีนะครับตัวผมเองเนี่ยขอเป็นผู้สร้างเวทีก็พอนะครับแต่ทุกท่านที่อยู่ในนี้นะครับขอให้ทุกคนเนี่ยแสดงฝีมือกันอย่างเต็มที่นะครับทุกคนคือดาราทุกคนคือนักแสดงทุกคนคือนักร้องที่มีความรู้ความสามารถนะครับเราแสดงฝีมือให้เต็มที่อยู่บนเวทีที่เราจะสร้างให้มันดีขึ้นนะครับmoomall ของเราเนี่ยนะจะเห็นได้เลยว่าหลายๆท่านนะครับผู้นำหลายๆท่านที่อยู่กับเรามาตั้งแต่เริ่มนะครับเรามีการเปลี่ยนแปลงนะเรามีการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับจาก หลายต้องบอกว่าจากหลายเดือนก่อนนะครับที่เวลาเรากดถอนเงินนะอาจจะต้องรอวันสองวันสามวันใช่ไหมครับแต่ปัจจุบันนี้นะกดเช้านะครับได้บ่ายกดบ่ายได้พรุ่งนี้เช้าหรือว่าถ้ากดบ่ายอาจจะได้ตอนเย็นเลยนะครับและในอนาคตนะเราจะทำให้พอกดปุ๊บเงินถึงเลยนะครับนี่คือสิ่งที่moomall พยายามจะทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมขอเป็นคนนะผมขอเป็นคนสร้างเวทีนี้นะครับให้เวทีนี้เนี่ยมีอุปกรณ์นะครับมีพื้นที่นะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับดาราให้กับนักร้องทุกคนที่ฟังอยู่วันนี้นะครับให้สามารถแสดงฝีมือให้เต็มที่นะmoomall ของเราขอเป็นแค่เวทีนะครับที่สมบูรณ์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับขอให้ทุกคนลงมือทำและทำอย่างเต็มที่นะครับผมบอกกับทีมงานอยู่เสมอว่านะทำยังไงนะเราทำยังไงให้คนที่เข้ามาใหม่นะครับได้รับเงินหมื่นได้เร็วที่สุดเดือนแรกเลยเดือนแรกเลยยิ่งดีใช่ไหมครับเพราะนั้นนะผมขอฝาก ผู้นำวันนี้นะหลายคนอาจจะเป็นคนใหม่นะครับหลายคนอาจจะเป็นคนใหม่เนี่ยนะเราต้องหาวิธีเราต้องเรียนรู้นะครับถ้าใครยังไม่เข้าใจนะแผนการตลาดหรือวิธีการใช้แอปพลิเคชันนะเราต้องรู้ให้นะเราต้องรู้ให้ เข้าใจเราต้องรู้ให้ถ่องแท้ใช่ไหม ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับถ้าเกิดเราจะเปิดร้านอ่ะสมมุติเราจะเปิดร้านเสริมสวยใช่ไหม แต่เจ้าของเองอ่ะไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าร้านเสริมสวยต้องทำอะไรบ้างใช่ไหมต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างต้องใช้พนักงานกี่คนนะครับต้องสั่งแชมพูนะต้องสั่งเครื่องสำอางต้องสั่งอะไรเข้ามาว่างหวีหรือว่าไออุปกรณ์อะไรเข้ามาว่างถ้าเกิดเรายังไม่เข้าใจแล้วเราจะเปิดร้านเสริมสวยได้ยังไงถูกไหมครับหรือว่าเราจะเปิดร้านอาหารเรายังไม่รู้เลยว่าผัดกับข้าวยังไงใช่ไหมครัวต้องใหญ่เท่าไหร่ต้องมีกุ๊กกี่คนใช่ไหมเราจะเปิดร้านอาหารได้ยังไงใช่ไหมครับเช่นเดียวกัน ทุกคนนะครับที่อยู่ในที่นี้นะเรากำลังเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาเครื่องมือของเราให้ดีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนะผมขอฝากเอาไว้นะครับว่านะเราทำยังไงนะครับให้ทุกคนมีเงินหมื่นได้เร็วที่สุดนะครับแน่นอนว่าเงินแสนเงินล้านจะตามมานะแต่วันนี้นะคนที่เข้ามาใหม่ภายในหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ได้ สามพัน ห้าพัน ใช่ไหมภายในสองเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนเนี่ยได้แตะเงินหมื่นนะครับอย่างนี้เนี่ยนะจะทำให้เรามีตัวอย่างที่แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับและจะทำให้เราหาสมาชิกใหม่เข้ามาได้อย่างง่ายดายถูกไหมครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้นะและผู้นำทุกคนนะครับผู้นำที่ฟังอยู่ในที่นี้ทุกคนนะครับต้องดูแลทีมนะทำยังไงให้ทุกคนนะครับที่เข้ามาใหม่นะอยู่กับเรา ง่ายๆเลยนะครับคือทำยังไงให้เขาได้รายได้เร็วที่สุดนะครับอย่าชวนเขาเข้ามาแล้วปล่อยทิ้งนะอย่าชวนเขาเข้ามาเอ้ยเราชวนได้แล้วนะเขาจะไปมีรายได้ยังไงเราไม่สนใจอย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้นะวันนี้นะครับผมเชื่อว่านะผมเชื่อว่าคนที่ศึกษาอย่างเข้าใจคนที่ลงมือทำนะครับและทำอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะต้องประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับใครอยากจะประสบผลสำเร็จนะครับขอพิมพ์เก้าเข้ามาอีกนะครับขอพิมพ์เก้ากันเข้ามาให้ชื่นใจนะครับ นะครับพิมพ์เก้ากันเข้ามานะพิมพ์เก้ากันเข้ามายอดเยี่ยมมากเลยนะครับพิมพ์เก้ากันเข้ามาโอเคยอดเยี่ยมมากนะครับนะผมฝากไว้นะอย่าลืมนะโฟกัสนะเรามี สินค้า product ที่เราโฟกัสนะครับเราต้องเข้าใจแอปพลิเคชันนะเราต้องเข้าใจแผนนะครับและเราต้องดูแลคนที่เข้ามาให้ได้เงินพันเงินหมื่นในเดือนแรกให้ได้นะครับหรือว่าในเดือนที่สองให้ได้นะครับนี่คือหัวใจสำคัญเราอย่าชวนเขามาแล้วก็ทิ้งเขาไปนะครับนี่คือหัวใจสำคัญของการทำธุรกิจแล้วประสบผลสำเร็จนะครับขอให้ทุกคนนะครับศึกษาให้ดีลงมือทำและทำอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำอย่างเต็มที่นะครับทุกคนจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ต้องขอส่งเวทีนี้กลับคืนให้กับพิธีกรแสนน่ารักของเรานะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณบุญ